<laughs> ตะมุตะมิมากแล้ว
That's why it needs all these bags.
ดูใกล้ๆค่ะ เพราะว่าแม่ยังไม่ได้ตัดออกเลย ดอกเริ่มมา อันนี้จะเป็นเพราะว่าฝั่งเนี้ยปลูกด้วยน้ำอย่างเดียว สวัสดีนะคะ ปลูกเองปรุงเอง Aquaponics กับแม่วันนี้ ตอนนี้อยู่ใน tunnel ที่แปลว่าอุโมงค์เนาะวันนี้อากาศดีมาก แล้วก็จบคลิปนี้เดี๋ยวแม่จะวิ่งไปเก็บพลัมปลา <laughs> ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ชื่นชอบการปลูกผักทานเอง การทำเค้กเบเกอรี่ แล้วก็พาไปเก็บผักเก็บผลไม้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ต้องขอบคุณคำถามจากพี่ตาที่สอบถามมาเรื่องก้อนหินที่แม่ใช้ปลูกผักในระบบ Aquaponics แล้วก็เดี๋ยวแม่ค่อยมาสรุปให้อีกทีเนาะว่าแนะนำหรือไม่แนะนำอะไรยังไง แล้วก็แม่มาตรงนี้เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นก่อนเนาะว่าตรงเนี้ย แม่ปลูกผักด้วยก้อนหินสภาพต้นผักอะงามหรือไม่งาม แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่ง เดี๋ยวจะตัดช็อตตอนที่พี่ไมเคิลเขาสร้างที่ปลูกผักให้แม่ใหม่มาดูฝั่งนี้กันก่อนค่ะ มาเริ่มต้นที่ฝั่ง tunnel ก่อนเนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูชัดๆเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นก้อนหินนี่ค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นก้อนหินอย่างเดียวไปเลย ไม่มีดินไม่มีอะไรเนาะแล้วก็ อันเนี้ยแม่มีถอนต้น ผักอย่างอื่นไป แล้วก็เดี๋ยวจะ บอกเพื่อนๆอีกทีว่าทำไมแม่ถึงถอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นพริก น่าจะเป็นพริกหยวกเนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต้นพริก ก็งามให้อยู่นะ <laughs> งามให้อยู่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นป้าอ้อยบอกว่าเป็นกะเพราควายเนาะแม่ก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะ มันแม่ก็เข้าใจว่าเป็นโหระพา แล้วก็ทำไมแม่ถึงเก็บดอกไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าอยากเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะก็เลยปล่อยให้เขาดอกเยอะแบบนี้เนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นพริกหยวก <laughs> ตะมุตะมิมาก แล้วก็โตช้ามากเนาะเพราะว่าฝั่งนี้จะไม่ได้เป็นแบบระบบน้ำวน แต่ว่าแม่ใช้วิธีรดน้ำพี่ไมเคิลยังไม่มีเวลามาดู ระบบน้ำวนให้แม่เนาะ เพราะว่าพี่ไมเคิลเขาหยุดงานแค่2 วันเขาก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ อันนี้ก็จะเป็นโหระพา ก่อนหน้านู้นจะงามมาก ตอนนี้จะไม่ค่อยงามแล้ว เพราะว่ามันจะมีแมงแบบ ตัวเล็กๆมารบกวนอะไรเงี้ย แม่ไม่ค่อย happy ที่จะปลูกพวกใบโหระพากะเพราอะไรเงี้ย แมลงจะรบกวนแบบเนี้ยค่ะ เนาะแล้วก็มันจะเป็นทั้งสองฝั่งเลย ด้านล่างเนาะด้านล่างก็จะเป็นปลูกด้วยขุยมะพร้าว แต่ว่าแม่จะยังไม่เจาะให้เพื่อนๆเนาะจะพยายามเจาะอย่างละเอียดเป็นเรื่องๆไป เดี๋ยวเราจะไปกันที่ กรีนเฮ้าส์กันเลยค่ะ แม่ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูตอนที่พี่ไมเคิลเขาทำที่ปลูกผักให้แม่เนาะเพราะว่า Aquaponics ของแม่กับพี่ไมเคิลคือไม่ได้จะ ใหญ่แบบนี้ตั้งแต่แรกเนาะเราคือลงทุนลงแรงแล้วก็ลงเวลาค่อยๆต่อขยายมาจนได้แบบเนี้ยก็ใช้เวลา6 ปีได้เนาะ Aquaponics ของแม่กับพี่ไมเคิลแล้วก็อันเนี้ยหวังว่าเพื่อนๆจะได้เป็นไอเดียเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่แบบสนใจอยากปลูกผักทานเองในระบบ Aquaponics ซึ่งเป็นระบบที่แบบ ค่อนข้างประหยัดเวลาประหยัดทุนในระยะยาวแล้วก็แม่มองว่า วัสดุอุปกรณ์ทางฝั่งเมืองไทยสามารถดัดแปลงหาซื้อได้ง่ายแล้วก็ราคาถูกกว่าฝั่งอังกฤษซึ่ง พี่ไมเคิลของทุกอย่างนี้คือซื้ออย่างเดียวหมดเลยอันนี้ก็คือจะเป็นการ ทำฐานของที่ปลูกผักหรือว่า Grow Bed หวังว่าตรงเนี้ยเพื่อนๆจะได้ไอเดียไปต่อยอดกันดูเนาะไม่จำเป็นต้องทำเหมือนพี่ไมเคิลเป๊ะๆคือดัดแปลงเพราะว่าพี่ไมเคิลเองก็คือไปเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงดัดแปลงเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นแผ่นรองด้านล่างของ ที่ปลูกผักหรือว่า Grow Bed นั่นเองเนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะเปิดน้ำใส่แบบนี้เพื่อที่จะดูรอยรั่วด้วยแล้วก็คุมระดับน้ำเนาะเวลาน้ำเข้าเต็มก็คือให้เขาระบายลงท่อนั่นเองอันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูด้านในก็จะประมาณนี้ค่ะ
This is the second bag, and it hasn't even reached to the end of the bed yet, and that's just like one layer floating.
มา ต่อกัน
That's why it needs all these bags.
วันที่ 2ตอนนี้มืดเรียบร้อยแล้วแล้วก็สังเกตว่าพี่ไมเคิลน่ะตากก้อนหินใส่ลงไปในน้ำเนาะเพื่อนๆแล้วก็ เราจะล้างก้อนหินเพราะว่าเวลาก้อนหินเขาไปรวมกันอยู่ในถุง มันจะมีขี้ฝุ่นทีเนี้ยถ้าเรา ไม่ล้างก้อนหินก่อนเนาะน้ำในระบบ Aquaponics ก็จะเป็นแบบ เป็นน้ำขุ่นเนาะก็จะไม่โอเคกับน้องปลาแล้วก็ ระบบกรองน้ำก็จะทำงานหนักด้วยเนาะนี่ค่ะ พี่ไมเคิลก็คือเทใส่หลายกระสอบมากนะแล้วก็สังเกตว่าขี้ฝุ่นเต็มไปหมดเลยที่ หน้ากล้องของแขมรเนาะ พี่ไมเคิลล้างก้อนหินหลายรอบเนาะก็คือต่อท่อน้ำออกไปที่นอกกรีนเฮาส์นั่นเองแล้วก็พอน้ำเริ่มใสขึ้นเราถึงจะ ให้ท่อเนาะเขาไหลลงไปในบ่อในระบบ Aquaponics ที่เลี้ยงน้องปลาอยู่ในบ่อนั่นเองนี่ค่ะอันนี้คือถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูคร่าวๆประมาณ3อาทิตย์ผ่านไปที่ Grow Bed หรือว่าที่พี่ไมเคิลทำที่ปลูกผักให้กับแม่แล้วก็ มีย้ายผักมาปลูกด้วยบางส่วน แล้วก็เพื่อนๆจะได้เห็นว่าผักที่แม่ปลูกด้วยก้อนหินงามให้ไหม อันนี้ก็จะเป็นผลผลิตก็เป็นมะระช่วงหลังแล้ว ผลผลิตเริ่มไม่โอ เพราะว่าล็อตสองล็อต1 2 3อ่ะดกมากล็อตท้ายๆก็ยังมีบ้างแต่ว่าไม่ดกแล้วก็ไม่ค่อยงามเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะกลับกล้องให้ดูว่าผักที่ย้ายมาปลูกด้วยก้อนหินอย่างเดียวงามไหมมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นถุงของก้อนหินที่ใช้ในการปลูกผักในระบบ Aquaponics เนาะต้องบอกก่อนว่า Aquaponics ปลูกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นปลูกลงน้ำเลยหรืออะไรอย่างนี้ วันนี้จะเจาะให้แค่อย่างเดียวยี่ห้อเนาะก็จะเป็น Vitalink ประมาณเนี้ยเนาะอันนี้พี่ไมเคิลซื้อจาก Amazon เดี๋ยวแม่จะใส่ รายละเอียดให้ว่าราคาเท่าไหร่ใส่ลิงก์ให้เนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจทีนี้เรามาดูผักกันผักที่ปลูกด้วยก้อนหินอย่างเดียวงามให้ไหมเห็นไหม ดูใกล้ๆค่ะเพราะว่าแม่ยังไม่ได้ตัดออกเลยดอกเริ่มมาอันนี้จะเป็นโหระพาไทยเนาะ โหระพาไทยคนไทยจะชอบมากคนไทยจะนิยมโหระพาไทยมากกว่าโหระพาฝรั่งที่เป็น sweet basil เนาะเนี่ยค่ะ เพราะว่าคุณแม่เริ่มต่อยอดขายผักทีเนี้ยเพื่อนๆถามกันมา เยอะมากโหระพาไทยไหมอะไรเงี้ยเนาะ งามให้อยู่แล้วก็เดี๋ยวแม่ตัดแบ่งไปให้พี่ปุ๊กเนาะพี่ปุ๊ก แบ่งอันนั้นมาให้คุณแม่กินอะน้ำพริกกุ้งเสียบ เนาะพี่ปุ๊กคือคุณแม่ทำกินไม่เป็นนะแล้วก็พี่ปุ๊กน่ารักมากเป็นลูกค้าชะพลูเหมือนกันแบ่งมาให้ทานเนาะอันนี้ค่ะดอกเริ่มมา สวยมากเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวเนาะคือใบมาเยอะทำไมต้องช่วยเขาเพราะว่าไม่ได้ปลูกข้างนอกมันก็จะไม่ค่อยธรรมชาติเราก็คือต้องช่วยเขาเนาะมาดูผักที่แม่ซื้อมาแล้วก็เอามาลงปลูกด้วยก้อนหินเนาะอันนี้ก็จะเป็นกะเพรานะกะเพราแมงลักแมงลักแม่ปลูกเองนะเพื่อน เนาะแมงลักปลูกเองแล้วก็ยิ่งเราช่วยตัดยอด เขายิ่งแตกเป็นพุ่มสวยให้เราได้อีกเนาะงามเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูรากของเขาเนาะเพราะว่าอันนี้แม่คือเอาซื้อมาเป็นกระถางนะแล้วก็ล้างเอาดินเอาอะไรออกก่อนที่จะย้ายเขาลงมาปลูกในน้ำทีนี้เนาะถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวคูปหรือว่าวัสดุที่ใช้ในการปลูกอะไรอย่างนี้เนาะ ต้นผักอ่ะเขาต้องมีรากยาวพอสมควรเนาะเพราะว่า ด้านล่างถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะตอนที่พี่ไมเคิลทำก็คือจะมีน้ำอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะอันนี้เขาแข็งแรงละ เริ่มเกาะแล้วเนาะแม่ปิดไปคืน เนาะถ้าอันไหนรากแบบยังไม่ยาวอะไรเงี้ยแม่ก็จะย้ายมาทั้งตัวคูปแล้วก็มีรากด้วยอันนี้ให้เพื่อนๆสังเกตว่า อันเนี้ยแม่ย้ายจากใน tunnel เนาะใน tunnel เขาจะเป็นแบบน้ำไม่วนเนาะแล้วก็สารอาหารไม่ค่อยมี พอย้ายมาฝั่งเนี้ย เขาเริ่มแตกยอดงามเห็นไหม เนี่ยค่ะ เริ่มงามให้อยู่ อันนี้ก็คือปลูกด้วยก้อนหินแล้วก็จะเป็นแบบระบบน้ำวนในกรีนเฮ้าส์ฝั่งนี้เนาะ อันนี้ดอกไม้ที่พี่ไมเคิลซื้อมาให้น้องลักกี้เนาะเนี่ยค่ะ น้องลักกี้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะว่าลักกี้เข้าไปสวรรค์แล้วไง เป็นดอกสีม่วงเรียกพริมโรสแล้วก็อะไรอีกอย่างไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ต้องฝั่งนี้เป็นการปลูกด้วยน้ำอย่างเดียว
นี้ขออภัย
ซึ่งแม่จะไม่ได้เจาะให้เนาะแต่ว่า หลักๆคร่าวๆเห็นไหมเนี่ยค่ะ ก็จะมีแผ่นยางเนาะแผ่นยางค่อนข้างจะหนา แล้วก็น้ำจะรั่วซึมค่อนข้างยาก แต่มีโอกาสที่น้ำจะรั่วซึมได้เหมือนกันเนาะ แม่จะให้ดูแค่นี้ อันนี้ก็คือจะเป็นผลผลิตเนาะเพราะว่าฝั่งนี้ปลูกด้วยน้ำอย่างเดียว อันนี้จะเป็นพริก อะไรนะพริกที่แม่พริกหวานเนาะ แม่ทำคลิปกินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเนาะก็เลยเฮ้ย <laughs> ได้กินพริกหวานในคลิปนั้นก็เลยลองเอาเมล็ดเขามาปลูกเนาะ ขึ้นให้งามอยู่ เห็นไหมฝั่งนี้จะด้านล่างก็คือจะเป็นสตรอเบอรี่เนาะ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่ที่แม่เพาะเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า จำพันธุ์ของเขาได้มายกดูด้านล่างเป็นน้ำไปเลยนะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ รากจมอยู่ในน้ำแล้วก็โตแล้วก็มันจะมีตัวช่วยเนาะตัวคูปเนี่ยค่ะแม้ว่าจะลองเผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจเนาะ แบ่งขายเพราะว่าของแฟนนี่คือซื้อมาเป็นลัง ถ้าเป็นลังราคาก็จะ เป็น100 ปอนด์เนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากลองปลูกแบบนี้ดู มาสรุปให้กับเพื่อนๆเผื่ออยากเอาก้อนหินมาปลูกผักเนาะแม่จะบอกว่าผักจะงามได้ก็ต่อเมื่อมีสารอาหาร แล้วก็สารอาหารใน Aquaponics ก็คือจะเป็นสารอาหารที่มาจากมูลของน้องปลาที่ผ่าน บ่อบำบัดน้ำในระบบ Aquaponics แล้วเนาะถ้าก้อนหินอย่างเดียว ผักจะไม่งาม เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับปลูกผักในระบบ Aquaponics ฝากคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ แล้วก็เดี๋ยวแม่ถ้ามีอะไรก็คือจะมาตอบคำถามให้ ถ้าอะไรที่ไม่รู้จะไปหาข้อมูลมาให้ ถ้าชอบคลิปนี้ของแม่ฝากกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คลิปหน้าเราจะไปเก็บตำป่ากัน ไว้เจอกันกับแม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะคะ